ทำไมเกม Ni no Kuni Cross World ถึงจะเป็นเกม Play and Earn ที่ยั่งยืนมากๆ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เนี่ยควรดูคลิปนี้ก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนกลับผมนัท EZ Crypto ครั้งแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็ออกจะแปลกตานิดนึงใช่ไหมล่ะครับที่ว่า setup ของผมเนี่ยมันออกจะแปลกๆไปหน่อย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเสียงมีปัญหาเนี่ยหรือว่ามีอะไรที่ผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเห็นเกมนี้กันมาไม่มากก็น้อยจากไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเพื่อนๆด้วยกันที่เล่นเกมนี้นะครับ โดยในโลกอินเทอร์เน็ตของเราในตอนนี้เนี่ยเกม Ni no Kuni ก็มีคนทำคอนเทนต์ออกมามากมายแล้วจริงไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มแบบไหนทำยังไงให้ได้เงิน หรือว่าทำยังไงต้องไปเวลแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมามองในอีกมุมหนึ่งกันบ้าง ที่ผมคิดว่ามันเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆ และอาจจะช่วยเพื่อนเนี่ยในการประกอบการตัดสินใจว่าจะเล่นเกม Ni no Kuni เนี่ยในการ earn เหรียญดีหรือไม่นะครับ นั่นก็คือ 5 เหตุผลด้วยกันว่าทำไมผมถึงคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันถึงจะยั่งยืนมากๆเลยนะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันเนี่ยก็ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง EZ Crypto เนี่ยก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งให้กับช่อง EZ Crypto ช่องนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมาเข้าใจก่อนนะครับว่าเกมNi no Kuni Crossover เนี่ยเขาเป็นเกมประเภทอะไรนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมประเภทแนวเก็บเลเวลหรือว่าที่เป็นภาษาทางการเนี่ยเขาเรียกกันว่า MMORPG นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าที่ทำให้เกมนี้เนี่ยมันดูน่าสนใจ แล้วก็คนเข้ามาเล่นเกมนี้กันเยอะมากๆเลยครับผมหนึ่งในปัจจัยสำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องของกราฟิก แล้วก็ตัวละครต่างๆ ที่ทำออกมาได้อย่างสวยงามมากๆตามสไตล์ของสตูดิโอจิบลีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้คนเข้ามาเล่นเกมนี้กันเป็นจำนวนมาก รวมถึงเนี่ยสิ่งที่ทำให้คนติดในเกมนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของระบบของตัวเกมเนี่ยที่มีความเอื้ออำนวยต่างๆ ที่มันดีมากๆ อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งข้อเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงข้างในต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่ทีละเรื่องกันดีกว่าว่า เหตุผลอะไรเนี่ยที่ทำให้เกมนี้ผมคิดว่าจะยั่งยืนมากๆสำหรับการเป็นเกม Play and Earn นะครับผมไม่ใช่แค่เกมที่เติมเล่นแบบเกมเว็บ 2 นะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่า Ni no Kuni เนี่ยตอนนี้เขาได้มีการเหมือนกับเข้ามาในโลกของบล็อกเชนด้วยในเรื่องของการที่มีโทเค็นต่างๆ ที่สามารถ earn เหรียญได้ แต่ว่ามันจะเหมือนกับเกมค่ายอื่นหรือเปล่านะที่เข้ามาเนี่ยก็แค่ได้กำไรแบบฉาบฉวย แล้วก็อาจจะตายจากไปหรือเปล่า ตรงนี้แหละที่ผมทำให้ผมมองว่าเกม Ni no Kuni เนี่ยเขาสามารถทำได้ดีมากๆ ในการที่จะ maintain 2เรื่องนี้เข้าด้วยกัน ทั้งคนที่เป็นคนที่เล่นเพื่อที่ว่าจะแสวงหาผลกำไร หรือว่าจะเป็นคนที่เล่นเพราะว่าอยากเล่นสนุกกับเกมนี้จริงๆนั่นเองนะครับ โดยในข้อที่1เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ทำให้ผมคิดว่าเกมนี้จะยั่งยืนเนี่ยก็คือว่ากระแสของเกมนี้ออกมาดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเรามองไปเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดดูใน YouTube ให้ดูเลยนะ Ni no Kuni ใช่ไหมอ่ะ Ni no Kuni เนาะ crossover เนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าตัวของ ยูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่อยู่ในวงการต่างก็ให้ความสนใจกับเกมนี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนด้วยกันนะที่เหมือนกับอาจจะเล่นเกมนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเลยด้วยซ้ำไป อาจจะมีพี่เอกฮาร์ร็อกเกอร์นั้นก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนอื่นๆก็ตามนะครับที่เล่นเกมนี้ และก็จ่ายเงินให้กับเกมนี้เป็นจำนวนมากทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นกระแสอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแหละครับถ้าเราเห็นอะไรที่เยอะแบบนี้นะเราลองมองย้อนกลับไปถึงใน GameFi ตัวอื่นนะครับผมที่เหมือนกับอยู่ในส่วนของ WeMix หรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีกระแสที่รุนแรงถึงขนาดที่ว่าทำให้อินฟลูเอนเซอร์ในไทยหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศ ที่เขาเล่นเกมเว็บ 2 ทั่วไปเนี่ยหันมาเล่นเกมพวกเว็บ 3 หรือว่า Play to Earn แบบนี้ได้นะครับแต่ว่า Ni no Kuni เขาสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นคนดังต่างๆในวงการ อย่างเช่น The Move หรือว่า Minoru เองหรือว่าคนอื่นๆก็ตาม ยังต้องหันมาเล่นเกมนี้เลยนะครับแปลว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องมีดีอะไรบางอย่างแล้วล่ะครับรวมไปถึงว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ว่ามีอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนทั่วไปเนี่ยมาทำ content create ให้กับเหมือนกับเกม Ni no Kuni ทำให้เราเนี่ยครับสามารถหาข้อมูลได้ง่าย จะหาเพื่อนเล่นเกมนี้เนี่ยก็ง่ายด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าเกมเก็บเลเวลเนี่ยถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเหงาๆหน่อยถูกไหมแต่ว่าเมื่อเกมมันดังเนี่ยคนก็แห่กันไปเล่นเยอะ เล่นกับเพื่อนเนี่ยหรือว่าเล่นกันเป็นปาร์ตี้เนี่ยยังไงมันก็สนุกกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับตรงนี้แหละเป็นจุดเด่นที่ว่าทำให้เกมนี้เนี่ยมีความยั่งยืนนะครับที่สำคัญเลยคือว่ามีคนทำ guideline ไว้เยอะมาก ผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้เล่นเกมแนวนี้เก่งมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะหาข้อมูลหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าใน YouTube เนี่ยมีเต็มไปหมดเลยละครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหาแร่ การอัพเลเวลยังไงให้ไว การทำไงให้ได้ Combat Power เยอะๆ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยถ้ามันมีน้อยเนี่ยบางทีคนเราก็ขี้เกียจเล่นถูกป่ะเพราะว่าไม่มีแนวทางในการเล่นแต่อันนี้เนี่ยคนเขา provide ให้เราเต็มไปหมดแล้ว การที่เราจะเริ่มต้นตอนนี้ แล้วก็เล่นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่ายนั่นเองนะครับโอเคครับผมเราก็มาอยู่ในข้อที่ 2 กันแล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะ นั่นก็คือว่าเกมอย่าง Ni no Kuni เนี่ยคนที่เข้ามาเล่นส่วนใหญ่เลยนะเขาไม่ได้หวังเข้ามา earn แต่แรก เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนที่ Ni no Kuni เปิดตัวเนี่ยครับหมายถึงว่าในที่เป็น cross world นะตั้งแต่แรกเลยเนี่ยในไทยหรือว่า global เนี่ยเขาไม่ได้เปิดตัวในฐานะเกม play and earn เลยนะครับผมเขาเปิดตัวในฐานะเกมทั่วไปเลย ซึ่งตรงนี้แหละเป็นจุดที่ดีมากๆ และเขาทำการบ้านมาดีมากตรงที่ว่าถ้าเขาเปิดในฐานะ play and earn เนี่ยคนก็จะโฟกัสว่าเฮ้ยมันเป็นเกมที่หาเงินนี่หว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเกมที่ดีมากก็ได้ แต่ Ni no Kuni เนี่ยเขากลับเหมือนกับ position ตัวเองเป็นเกมทั่วไปก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเขาค่อยมาเปิดว่าเออเนี่ยเขามีบล็อกเชนนะเขามีโทเค็นอยู่ด้วย แม้ว่าจะมีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเขานะครับจะเป็นเกม Play and Earn ได้ก็ตาม แต่ว่าพอเขาเปิดตัวด้วยการเป็นเกมของเว็บ 2 หรือว่าเกมที่ให้คนเติมเงินเข้าไปในเกมแล้วก็เล่นได้เนี่ยมันทำให้คนทั่วไปผมเขาสบายใจที่จะเล่นมากกว่าทำให้ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่ากระแสของเกมนี้ในเหมือนกับหมู่คนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้เล่นเกม Play and Earn มาก่อนเนี่ยเล่นเกมนี้กันอย่างล้นหลามเลยอย่างที่เราเห็นไปในข้อที่ 1 เลยนะครับคือมันเป็นเหมือนกับการเชื่อมกันนะครับว่าเออเนี่ยพอคนมันเล่นเยอะ พอเหมือนกับเขาเปิดตัวด้วยเกมธรรมดาภาพก็สวยน่ารักดี ระบบเกมก็โอเค คนก็เล่นเยอะอินฟลูเอนเซอร์ก็เล่นเยอะด้วยเนี่ยมันเลยทำให้เกมนี้เนี่ยมันยิ่งดังขึ้นไปอีกแล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามีหลาย ๆ คนครับหรือว่ามีเช่นเอาไปว่าคนที่ผมรู้จักแล้วกันอย่างใน GuildFi หรืออะไรเงี้ยเขาก็เติมกันเป็นแสนเป็นล้านเลยกับเกมนี้ โดยที่เขาครับไม่ได้หวังว่าเออเนี่ยเขาจะได้ return เท่าไหร่หรือว่าจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่เขาแค่เติมเพราะว่าความพอใจเพราะว่าเกมนี้มันสนุกมันให้ value กับเขาได้ในการที่ว่าเขาสามารถเติมเกมแล้วก็ดูดีกว่าคนอื่น หรือว่ามี power ที่มากกว่าคนอื่นเฉยๆตัวนี้มันเป็น product ที่ไม่ใช่เหมือนกับเป็นเหมือนกับแชร์ลูกโซ่ แต่ว่าระบบ ระบบของการ earn เนี่ยมันกลายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกมไปเท่านั้นเองนะครับมันก็เป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆจากการที่คุณไปเล่นใส่ใจกับการเล่นเกมนะครับผมซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมมองว่าดีมากๆเลยสำหรับเกม Ni no Kuni Cross World นะครับผมที่เขาเลือกที่จะเดินท่านี้นะครับที่สำคัญเลยก็คือเนี่ยผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็จะอยู่ไปยาวๆแบบนี้แหละเพราะว่าคนนะผมเขาไม่ได้เข้ามาตักตวงผลประโยชน์หรือว่าตัวเกมเขาไม่ได้เหมือนกับมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจากการที่มีเงินคนใหม่เข้ามาในระบบเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเข้ามา earn แต่ว่าคนเข้ามาเพราะว่าอยากจะเล่นเกมนี้จริงๆเราจะเห็นเลยว่ามีเกมแบบนี้ในของค่าย Netmarble นะครับผมก็คืออยู่แบบนี้เยอะมากๆทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดได้ในความคิดของผมนะแล้วก็ไม่แตกไปก่อนเกมอื่นๆที่มีมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับโอเคผมเรามาถึงข้อที่ 3 กันแล้วนั่นคือข้อที่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นคือ Netmarble หรือว่าถ้าให้เล่าไปก่อนหน้านี้ของตัวของ Ni no Kuni เนี่ยถือว่าเป็นเกมแฟรนไชส์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมจริงๆแล้ว โดยการเป็นผู้ที่สร้างเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นบันไดนะ แล้วทีนี้เนี่ยพอมาในปี 2021 ใช่ไหมครับผมเขาก็ได้มีการ cross over กับทางตัวของทาง Netmarble นะครับแล้วก็ Studio Ghibli ด้วยในการที่ว่าจะสร้างเกม Ni no Kuni Cross World ขึ้นมานั่นเองนะผมซึ่งเกมนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวในระบบ iOS แล้วก็ Android ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเกมมือถือนะ แต่ว่าสามารถเล่นบน PC ได้นะ ซึ่งผมเนี่ยก็ชอบในจุดนี้มากๆเลยเหมือนกัน ซึ่งถ้าอย่างที่เราเห็นนะผมว่าพอเปิดเป็น global ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าเกมเนี่ยไม่มีการเซิร์ฟเวอร์ล่ม ไม่มีการ lag หรือกระตุก หรือว่ามีอะไรให้คนเนี่ยปวดหัวเลยแม้แต่น้อยเปิดมาเนี่ยทุกอย่างก็ราบรื่นเป็นอย่างดีเลยละครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาครับผมค่อนข้างที่จะใส่ใจกับระบบในเกมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีระบบ AI มีภาษาไทยที่ทำให้คนไทยเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายดายหรือมีรองรับหลายภาษามากๆ สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะว่าระบบ AI ของตัวเกมนี้เนี่ยช่วยให้คนผมสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเขาเนี่ยจริงๆต้องบอกเลยว่าตรงจุดมากเลยนะแบบจะไม่ให้มีบอทเกิดขึ้นจากคนอื่นเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าเขาเนี่ย ใส่บอทของตัวเองลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเนี่ยอย่างอันนี้นะถ้าผมลองปิดเลยนะมันจะมีโหมด AI นี่โหมด AI นะผมตรงนี้ ซึ่งเราสามารถเอา AI ของเราเนี่ยสมมติว่าถ้าเราอะครับอาจจะนอนแล้ว เราต้องการเปิดบอททิ้งไว้เพื่อเก็บเลเวลเนี่ยคือเขาถ้าสมมติเป็นเกมอื่นเนี่ยเราอาจจะต้องไปหาสคริปต์หรือไปหาบอทภายนอกเข้ามา ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงในการที่จะโดนไวรัส หรือว่าโดนแฮ็กอะไรบางอย่างได้ แต่เกม Ni no Kuni Cross World เนี่ยหรือว่าทาง Netmarble เนี่ยเขาก็ได้คิดไว้แล้วนะครับผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเราจะให้คนนอกทำไม่ได้ เราต้องเป็นคนทำมันเอง ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยด้วยนะ เขามีระบบหลายอย่างมาก เช่นแบบว่าให้เลือก area ในการโจมตีของตัวบอทของเราได้นะว่าแค่นี้ปิดจอแล้วก็สามารถเล่นได้ต่อไปนะผมรวมถึงระบบการ auto ตีต่างๆ ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าพอมีแบบนี้เนี่ยคนก็อยากจะเล่น เพราะว่าคนขี้เกียจฟาร์มเลเวลอยู่แล้วถูกปะคนสมัยนี้นะ แต่ว่ามีระบบนี้เข้ามาเนี่ยปิดจอ แล้วตัวบอทเราเนี่ยก็ยังทำงานได้อย่างสบายใจจากตัวของ Client จริงๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่โคตรดีเลยนะ แล้วก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลยก็ว่าได้ที่สร้างระบบ AI Mode ขึ้นมาเนี่ย ยกมือให้กับเขาเลยทีเดียวละครับลำดับต่อมานั่นคือว่าถ้าสมมติอันนี้เป็นเรื่องของการ earn เหรียญแล้วนะหรือว่าคนที่อยากสร้างรายได้จากเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสายฟรีก็สามารถ earn ได้ สายเติมเงินเนี่ยก็ยิ่งได้เงินเยอะกว่าเดิมอีกนะผมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย ก็คือต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเกมออกแบบมาได้ดีจริงๆนะในการที่ว่าจะให้คนเนี่ยหารายได้ยังไงได้บ้าง แต่ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนั้นเนี่ยเราไปดู tokenomics ของเกมนี้กันดีกว่านะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็มีอยู่ 2 เหรียญด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือว่าตัวของ Territe Token ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่ให้สำหรับสายฟรีสามารถในการใช้ในการเหมือนกับหาได้จริงๆแล้วทั้งสองเหรียญเนี่ยเป็นสายฟรีหาได้ แต่ว่าเหรียญนี้จะถือว่าหาง่ายหน่อยเพราะว่าจะไม่ต้องพึ่งคนอื่นหรือว่าไป PVP กับคนอื่นนะผมเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยจะได้จากการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเหมือนกับการทำ Daily Quest การเล่น Adventure ต่างๆของ Family หรือว่าการที่ไปหาจาก Monster ในตัวของ Chaos Field นะครับผมแต่ว่าพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่หายากประมาณนึงเลยเหมือนกันนะสำหรับทั้งหมดนี้เพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันให้ Territe เนี่ยไม่ได้เยอะมากนะผมทีนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าคุณครับ ถ้าสมมติว่ายิ่งอยู่ใน Chaos Field ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีโอกาส drop ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับตัวของ Territe เนี่ยนะครับ ซึ่งเราสามารถแปลงค่าได้นะ อ่ะ อย่างนี้เนี่ย Chaos Field ใช่ไหมอยู่ในนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วกัน Chaos Field ตัว Mission Chaos Challenge Chaos Field นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Chaos Field เนี่ย ถ้ายิ่งเลเวล ถ้าสมมติว่าเราไปเหมือนกับชั้นที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย โอกาสที่มันจะ drop ตัวของTerrite ตัวเนี้ยมาให้กับเราเนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับผม แปลว่านั่นแปลว่าเราเนี่ยต้องตั้งใจเล่นเกมนี้มากๆ เพราะว่าผมเนี่ยลองฟาร์มในฟลอร์หนึ่งแล้วเนี่ยมา 1 วันเต็มๆนะ ยังแทบจะไม่ได้ Territe เลยนะครับ แปลว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะปั๊มตัวมาเพื่อสแปมแล้วก็ไปฟาร์มในด่านนั้นๆหรือฟลอร์หนึ่งเนี่ย บอกเลยว่าฟาร์มทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็อาจจะได้ไม่เท่ากับคนที่อยู่ในชั้นที่ 3 ซึ่งกว่าจะขึ้นไปชั้นที่ 3 ได้เนี่ยต้องเลเวล 55 แล้วบอกเลยว่าการขึ้นไปเลเวล 55 ได้เนี่ยแม่งไม่ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แปลว่าคุณนะครับต้องใส่ใจกับเกมนี้เป็นอย่างมาก ถึงจะสามารถขึ้นมาแล้วก็ทำเงินกับเกมนี้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าคนที่เหมือนกับขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยจะสามารถฟาร์มได้เยอะมหาศาลเลยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ทำให้เราเนี่ยต้องตั้งใจเล่นเกมนี้ หรือว่าอาจจะต้องไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ไปปาร์ตี้ต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีอีกหลายช่องทางในการสามารถทำได้ และตรงนี้นะครับทำให้บอทเนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ถือว่าเป็นการกันบอทและก็ทำให้เกมนี้เนี่ยกันบอทไปในตัวไปโดยปริยายนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นเหมือนกับวิธีการว่าได้ Territe มา เอาไปแลกเป็น Territe Token แล้วก็เปลี่ยนเป็น Mablex แล้วค่อยออกไปใน Exchange ไปขายนะครับผม อันนี้เนี่ยทุกคนก็อย่าลืมไปว่าต้องมีกระเป๋า Mablex Wallet ด้วยนะครับ สามารถโหลดได้บน iOS แล้วก็ Android เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะว่ามีอันไหนเผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปล็อกอินนะครับ อันดับต่อมาเหรียญที่ชื่อว่า Asterite Token เหรียญนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสายฟรีอ่ะก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าแค่ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยจะสามารถสู้กับคนที่เขาเติมได้หรือเปล่า เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยจะได้จากการที่ไป PVP กับคนอื่นนั่นเองนะผมหรือว่าอยู่ใน Lava Field มั้งผมจำไม่ผิดนะ นี่ครับ Lava Valley นะครับผม Valley นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ 3v3 กับผู้เล่นฝั่งตรงข้าม และใครเนี่ยครับที่อยู่top 10 ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะได้เหรียญตัวของ Asterite ไป ซึ่งจะบอกเลยว่า Asterite เนี่ยมันได้ยากมากทั้งผมคิดว่ามูลค่าของ Asterite เนี่ยมีโอกาสที่จะสูงกว่าตัวของ Territe ธรรมดาแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนอกจากต่อสู้ธรรมดาเนี่ยยังสามารถส่งตัวของ Family ของเราเนี่ยไปต่อสู้ได้ด้วยครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้เหรียญด้วย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดออกมาให้ใช้นะครับตอนนี้เนี่ยก็คือมีแค่ตัวของ Lava Valley นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นว่ามีเหรียญ NKA ออกมาเลยนะ อาจจะยังไม่ถึงในช่วงของซีซั่นนี้นะครับไว้ง่ายทำให้ผมคิดว่าตัวของNKA เนี่ยจะมีความหายากมากกว่า และก็คงมีการใช้งานที่มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับผมตัว Asterite มันเหมือนจะมี shop ของมันอยู่นะผมจำไม่ผิด ซึ่ง shop ของมันเนี่ยก็จะมีไอเทมต่างๆ ให้เราซื้อได้นะผมจำไม่ผิดนะ นี่ตัวนี้ไง Asterite เนี่ยครับตัวนี้เนี่ยใช้ Asterite ในการซื้อ ซึ่งมันจะเป็นอุปกรณ์พิเศษต่างๆ หรือว่าตัว Familiar พิเศษต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้คนนะครับคิดว่าอาจจะต้องมาแย่งชิง แล้วก็ซื้อจนมูลค่าของเหรียญ Asterite เนี่ยเอ้ยหรือว่าตัวของไอตัว Asterite เนี่ยมากขึ้นอย่างแน่นอน โดยอย่างที่เราเห็นนะครับผมว่าวิธีการที่ว่าจะแปลงกลับเป็นเงินหรือว่า earn ได้เนี่ยมันก็จะแปลงย้อนกลับมาเหมือนกันนะครับมันก็คือว่าเป็น Asterite Token เป็น MBLEx เป็น Mablex แล้วก็ไป Exchange ไปขาย ซึ่งก็มีคนทำไว้แล้วนะผมจำได้ว่าตัวของไอตัวทั้ง Territe แล้วก็ Asterite เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตอนนี้นะถ้าเป็นสายฟรีใน rate ปัจจุบันนี้นะก็อยู่ที่ประมาณสัก500ถึง400 บาท อันนี้คือคนที่เล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะถึงจะมีโอกาสได้ earn ประมาณนี้ต่อวันนะต่อวัน ซึ่งถือว่าเยอะไหมก็ถือว่าพอสมควรนะสำหรับเกมที่เพิ่งเปิดมา แล้วก็เหมือนกับ ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่ ซึ่งถ้าราคามันยังคงเท่านี้ได้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะเป็นเกมที่ยั่งยืนมากๆ อยู่ มันจะอยู่ที่ว่าเหมือนกับคนเราอะผมให้ค่ากับมันขนาดไหน แล้วก็จะอยู่กับเกมนี้ได้นานขนาดไหนเกมนี้เนี่ยมันจะทำให้ ecosystem เติบโต แล้วก็มีคนเข้ามาเยอะขนาดไหนนั่นเองนะครับ โอเคผมมาถึงข้อที่ 5 กันแล้ว อันนี้เนี่ยก็ถือว่าต่อเนื่องจากในข้อที่4เนาะเรื่องของ tokenomics มาบ้าง ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยนอกจากเกมที่ว่าสายฟรีเล่นได้ แล้วก็สายเติมเงินก็สามารถทำเงินได้มากขึ้นไปกว่าเดิมเนี่ยในข้อที่5เนี่ยเป็นอีกข้อนึงที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือว่าตัวของเกมนี้เนี่ยไม่ได้เหมือนกับให้คนครับเข้ามาสามารถดูดเวลหรือว่าเอามาเหมือนกับเอาตัวเพื่อนมาแล้วก็เหมือนกับ สามารถมา earn ได้ง่ายๆ แต่ว่าเหมือนกับเขาจะมีการเหมือนกับให้เหมือนกับ ซึ่งตัวเกมนี้นะเขาก็ได้บอกไว้เลยนะครับว่าจุดสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเขานะครับต้องการให้เหมือนกับคนใส่ใจหรือว่าเล่นเกมนี้กันมากๆ หรือว่าตั้งใจเล่นเกมนี้กันนะครับใครที่ตั้งใจเล่นเนี่ยก็จะมีโอกาส earn ได้มากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ผมเคยไปลงดันใช่ไหมแล้วมันเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเราไปแค่เหมือนกับยืนดูเวลเพื่อนหรือว่าเราทำ damage ได้ไม่มากพอ หรือว่าเราไม่มี participant ที่มากพอกับเพื่อนเราเนี่ยเราจะได้ reward น้อยมากๆเลยนะครับผมเคยผ่านมาแล้วอันนี้เนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยถือเป็นระบบที่ดีมากๆ เพราะว่ามันทำให้เหมือนกับคนที่เหมือนกับจะไปบ่อยบอทหรือว่าจะแค่ไปยืนดูดเพื่อนแล้วก็ทำเงินเนี่ยมันทำแทบจะไม่ได้เลยนะครับมันอยู่ที่ว่าใครตั้งใจเล่นเกมนี้เท่าไหร่ คนนั้นนะก็มีโอกาสที่จะได้ reward หรือว่าสามารถ earn เงินกลับไปได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็เป็นการที่ผมคิดว่าทำไมเกม Ni no Kuni Cross World เนี่ยมันถึงจะเป็นเกม Play and Earn ที่ยั่งยืนมากๆ จากหลายๆปัจจัยที่ผมบอกมาเนี่ยบอกเลยว่ามันครอบคลุมจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการที่เหมือนกับเกมนี้เนี่ยผู้พัฒนาครับผมเขาตั้งใจสร้างเกมนี้จริงๆนะผมแล้วก็พัฒนาอย่างเต็มที่ เรื่องของตัวของเกมเนี่ยกราฟิกอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่มีข้อกังขาเลยว่าเกมนี้เนี่ยภาพงานภาพสวยมากจากสตูดิโอจิบลี่ซึ่งตรงจุดนี้เองแหละครับที่ทั้งระบบเกมก็ดีกราฟิกก็สวย คนเล่นเนี่ยก็สนใจกระแสตอบรับก็เลยดีมาก คนอินฟลูเอนเซอร์ก็เลยมาเล่นกันเยอะ มีคอนเทนต์ต่างๆ ให้กับมือใหม่ สามารถเข้ามาเล่นได้ง่ายมากๆ หรือว่าใครต้องการหาข้อมูลอะไรเนี่ยก็หาได้ง่าย ซึ่งพอมีพวกนี้ใช่ไหมครับผมคนเนี่ยก็เข้ามาเล่นกันเยอะ พอคนเข้ามาเล่นกันเยอะเนี่ยพอคนมีเพื่อนก็ทำให้เกมนี้อยู่ได้ยาวนะครับผม ซึ่งพวกนี้ครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนอกจากนี้แล้ว มันก็ทำให้คนครับเติมเงินเกมนี้เข้าไปอย่างมากเลยด้วย โดยที่เขาพวกนี้เนี่ยไม่ได้หวังการที่ว่าจะ earn เงินกลับมาแม้แต่นิดเดียว หรือว่าการ earn เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของเกม แล้วพวกเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เอาเงินออกมาด้วยซ้ำไปเขาอาจจะแค่เติมเข้าไปเพราะว่าความพอใจของตัวเอง แล้วก็เอาไปใช้ในการอัพอาวุธหรืออะไรต่างๆมากมายทำให้เหมือนกับตรงนี้เนี่ยมันแทบจะไม่เหมือนแชร์ลูกโซ่แล้วมันคือระบบเกมทั่วไปเลย เพราะว่า Ni no Kuni Cross World เนี่ยก็ยังมีระบบเติมเงินเข้าไปธรรมดาอยู่นะไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพชรหรือว่าการซื้อหินไดไนท์เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกมผมมีรายได้จากทางอื่นที่ไม่ใช่แค่จากการที่ว่ามีคนเก่าเข้ามาเอ้ยมีคนใหม่เข้ามาต่อคนเก่า นอกจากนี้แล้วเนี่ยระบบครับยังให้คนที่เล่นฟรี นอกจากนี้เนี่ยระบบยังให้คนที่เล่นฟรี สามารถที่จะทำเงินได้ รวมไปถึงคนที่เติมเงินเนี่ยก็สามารถทำเงินได้มากขึ้นไปกว่าเดิมอีก แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือว่าคนที่เติมเกมเข้าไปครับผมหรือว่าคนที่เล่นฟรีเนี่ยต้องเป็นคนที่ใส่ใจในการเล่นเกมนี้ด้วย ไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะ earn เงินได้น้อย หรือว่าทำรายได้จากเกมนี้ได้น้อยนั่นเอง เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงเหตุผลทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันจนรู้สึกว่าเฮ้ยผมมองว่าเกมนี้เนี่ย Ni no Kuni Cross World เนี่ยมันเป็นเกม Play and Earn ที่มีโอกาสยั่งยืนมากๆ และมันอาจจะเป็นเหมือนกับ movement ต่อไปของตัวเกม Play and Earn ให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยแหละคือเกมที่ดีมากๆ ที่ GameFi ในอนาคตเนี่ยควรจะเป็น ซึ่งอันนี้ผมก็เคยได้พูดไว้ในไลฟ์กับ GuildFi เหมือนกันนะครับว่าตัวของอนาคตของ GameFi เนี่ยที่จะเป็น Play and Earn แบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นเกมที่มี Quality แล้วก็ทำให้คนผมสามารถเล่นเกมนี้ได้ และก็อาจจะยอมจ่ายเงินให้กับเกมนี้เนี่ยโดยไม่ได้หวังผลจากการ earn นั่นเองนะครับและ Ni no Kuni เนี่ยและ Ni no Kuni Cross World เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเกมเรือธงเลยนะครับที่ผมมองว่าถ้าเขาสามารถอยู่ได้แบบ3เดือน 6 เดือนหรือว่า 1 ปีขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนี่แหละคือตัวของ GameFi ที่โลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกำลังมองหา และต้องการเป็น narrative ต่อไปให้กับ GameFi อื่นนั่นเองนะครับ เอาละครับ นี่คือ 5 เหตุผลที่ว่าทำไมเกม Ni no Kuni Cross World เนี่ยในความคิดของผมนะ ถึงเป็นเกม Play and Earn ที่จะมีความยั่งยืนมากๆเลยนะครับ แต่ใดๆก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกม Ni no Kuni เนี่ยมันได้ติดตลาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังแค่ว่ามันสามารถอยู่รอดได้เนี่ยผมบอกเลยว่าอนาคต GameFi เนี่ยยังมีโอกาสกลับมาอย่างแน่นอนเลยนะครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมเนี่ยหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง EZ Crypto เนี่ยก็ฝากช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ